ซอยพริกครับ
สวัสดีครับ แกงส้มมะละกอมีอยู่นะ ปลาหวานสะเดานี่ มีถามนี่เลยร้านไหน
ถึงแล้วโล80 บาทอยู่เลยครับ
120
งามอยู่
ไม่เลือก80
ถ้าเลือกไหมคะก็จะคิดเกินหน่อยลูกค้าเพราะว่าบางทีมันร่วงไงอันนี้ก็เอาจากคนนี้เลยจ้ะบางทีเขาขี้เกียจเลือก บางคนเขาเกียจเลือกเขาก็มาเขาก็หยิบมาเลย สองถุง เป็น200ค่ะจ้ะอันนี้ใส่ถุงนี้เองค่ะ อาสลัดถุง
เอาปกติร้านนี้ก่อน
แต่ว่าเหมือนวันเสาร์อาทิตย์ไงเขาเป็นลูกค้าเป็นไง วันหยุดอ่ะ
กล่องหนึ่งจ้ะ
อันนี้ครับข้าวกะปิครับ
น้องดำเนินหวานหอมไม่หมดแพ็ค
ไก่สวย
ตรงนี้ตรงนี้
หลังงาม กินแบบตลาด
110ได้3 หวี110
ตั้งฝา
ได้กินยังไง
ต้องรับคิดว่า
เนี่ย
เล่นเลย
แต่ หัวปลา หัวปลาเนี่ยตัวจะบาท เนี่ยมันใส่แต่สมอ่ะ จะบาทครับด้วยว่ะ
ไม่แข็ง
ไม่มีมันจะบาท
ทำอะไรดีจ้าแล่เนื้อนะ
ถามมันด้วยครับ
อันนี้ขายยังไงอ่ะ
อันนี้300 330
โลเหรอ
เยอะเยอะมาก
ชิ้นหนึ่งเหรอ
เออโลละประมาณโลละ
โลละ
ขายเป็นกิโลจ้ะ อันนี้แล่เนื้อ
ของเจ๊เสื้อเหลืองเนี่ยมีอะไรอีกป่ะ
มีดิ รอมารอทำสักครู่เลยพี่นะโล170โล1ขีดก็210 บาท210 บาท อันนี้แล่เนื้อนะจับได้พี่จับได้
หยิบหรือยัง
ฮะ
ยุ้ยไปแล้ว จ้ะ 170กระโดด
มันมีเห็นอยู่ตรงหนองนา
สองตัวนะ
นะ
จ้า ของพี่400เข้าแล้ว 2 โล 3 2 โล 3
ตัวไหนใหญ่
เอาตัวเดียว
เผา
เผากับอะไร เผาเจ็ดหนึ่งเผาหนึ่งนะ
นึ่งอ่ะ
ได้ทีสองชิ้นจ้า
ปลาครับปลา
ตันหมดทุกอย่างเดี๋ยวสั่งให้เลย
ตีราคาหรือยังจ่ายเลยหรือยังไม่จ่าย ราคา
แซ่บแท้ก้างหลายบ่ล่ะแม่
4 ขีดครึ่ง
ไปลองเบิ่งก็ได้
จ้า
ร้านปลาสดกับอาหารทะเล ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม